V O A News.
สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้ง ประจำวันอังคารที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ โดยผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล และคุณนิติการกำลังวันร่วมดำเนินรายการ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ภารกิจอพยพประชาชนชุดแรกออกจากโรงงานเหล็กในเมืองมาริโอโพลประเทศยูเครนลุล่วงไปด้วยดีแม้ยังมีผู้ติดค้างอยู่หลายร้อยคน อิสราเอลออกโรงตำหนิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียอย่างรุนแรงจากกรณีที่ออกมากล่าวว่าฮิตเลอร์มีเชื้อสายยิว ขณะเดียวกันดุลความสัมพันธ์ระหว่างตุรกีกับรัสเซียเริ่มเปลี่ยนเพราะสงครามในยูเครนมาติดตามรายละเอียดในบทวิเคราะห์ช่วงรายการข่าววันนี้นะครับ และโป๊ปฟรานซิสออกมายกย่องผู้สื่อข่าวที่ถูกสังหารและคุมขังว่าช่วยปกป้องเสรีภาพสื่อ ขณะเดียวกันนายกญี่ปุ่นประกาศข้อตกลงด้านการทหารกับไทยระหว่างเยือนเอเชียสามประเทศ ส่วนที่จีนชาวเซี่ยงไฮ้ไม่พอใจการล็อกดาวน์นานเกินหนึ่งเดือนขณะที่กรุงปักกิ่งเริ่มเพิ่มการตรวจหาเชื้อหมู่ประชากร มาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษน่าสนใจในช่วงคำในข่าวกับรายงานเมทกาล่าค่ำคืนยิ่งใหญ่แห่งวงการแฟชั่นกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งและส่งท้ายวันนี้ครับประชากรแมลงโลกประสบภาวะคุกคามจากภาคเกษตรและอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นได้อย่างไรติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นน่าสนใจในรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ กรุงวอชิงตัน ในส่วนของข่าวแรกวันนี้ครับสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าประชาชนชุดแรกได้รับความช่วยเหลือออกมาจากโรงงานเหล็กในเมืองมาริโอโพลซึ่งเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของนักรบยูเครนที่เมืองนี้ท่ามกลางการปิดล้อมของกองทัพรัสเซียและทั้งหมดได้รับการนำตัวไปส่งยังสถานที่ปลอดภัยในวันจันทร์แล้วครับ วิดีโอที่เผยแพร่โดยกองทัพยูเครนและรัสเซียเมื่อวันอาทิตย์แสดงให้เห็นประชาชนมากกว่าหนึ่งร้อยคนซึ่งมีทั้งสตรีสูงอายุและสตรีหลายคนที่มีเด็กเล็กเดินขึ้นรถบัสและรถพยาบาลเพื่อเดินทางออกจากโรงงานเหล็ก อาซอฟสตาลซึ่งถูกโจมตีในช่วงหลายวันที่ผ่านมาครับ เจ้าหน้าที่ระบุว่าประชาชนเหล่านั้นจะถูกนำตัวไปส่งที่เมืองซาปอริเซียซึ่งห่างจากไปทางตะวันตกเฉียงเหนือราวสองร้อยสามสิบกิโลเมตรอย่างไรก็ตามกองทัพรัสเซียระบุว่ามีผู้อพยพบางส่วนที่ถูกนำตัวไปส่งที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในการครอบครองของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่มีรัสเซียหนุนหลังอยู่โดยยืนยันว่าพวกเขาเลือกที่จะอยู่กับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนขณะที่ผู้อพยพส่วนใหญ่ต้องการเดินทางไปยังเมืองที่ยูเครนยังคงครอบครองอยู่ครับ ก่อนหน้านี้ทางการยูเครนกล่าวหาว่าทหารรัสเซียพยายามนำตัวประชาชนกลับไปยังรัสเซีย หรือเมืองที่รัสเซียครอบครองอยู่แม้ผู้อพยพเหล่านั้นไม่ต้องการ แต่ทางรัฐบาลรัสเซียได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ครับ
ค่ะ ซึ่งหากการอพยพประชาชนออกจากโรงงานเหล็กแห่งนี้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็จะถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญของปฏิบัติการด้านมนุษยธรรมของสงครามยูเครน ซึ่งตอนนี้ก็ล่วงเลยมา สิบ สัปดาห์นะคะ หลังจากความพยายามจัดทำการอพยพในหลายต่อหลายครั้งเนี่ยก็ล้มเหลวมา โดยเจ้าหน้าที่ยูเครนกล่าวหาทหารรัสเซียว่ายังโจมตีใส่เส้นทางอพยพนี้ด้วยนะคะ ทางสหประชาชาติและคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศซึ่งเป็นฝ่ายดูแลภารกิจดังกล่าวเนี่ยบอกว่าภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวเนี่ยเชื่อว่ามีประชาชนประมาณ หนึ่งพัน คนยังติดอยู่ในโรงงานขนาดใหญ่แห่งนี้นะคะ รวมทั้งยังมีทหารยูเครนอีก สองพัน คนที่หลบอยู่ตามโครงข่ายอุโมงค์และเส้นทางลับซึ่งสลับซับซ้อนภายในโรงงานแห่งนี้ที่ยังตกอยู่ในวงล้อมของทหารรัสเซียขณะที่กองทัพรัสเซียเองก็ขอให้ทหารยูเครนยอมแพ้และวางอาวุธแต่ว่าทางทหารของยูเครนก็ออกมาปฏิเสธนะคะ เมืองมาริอูโพลเป็นหนึ่งในสมรภูมิที่ถูกทหารรัสเซียโจมตีอย่างหนักตลอดหลายสัปดาห์แล้วก็ยังคาดว่ามีประชากรอาศัยอยู่ในเมืองนี้ประมาณ หนึ่งแสน คนจาก สี่แสน คนก่อนที่จะเกิดสงคราม ประชาชนจำนวนมากก็ประสบปัญหาขาดแคลนอาหาร ขาดแคลนน้ำดื่มและยารักษาโรคกันแล้วนะคะ ท่ามกลางความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการโจมตีของรัสเซียนะคะ คุณนพรัตน์คะ
ครับขณะเดียวกันนะครับทางประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ได้ออกมาแสดงความหวังครับว่าจะสามารถอพยพประชาชนจากเมืองแห่งนี้ได้มากขึ้นในวันจันทร์และว่าพลเมืองที่ยังติดค้างอยู่ในโรงงานเหล็กอซอฟสตาลหวาดกลัวครับว่าจะถูกนำตัวขึ้นรถบัสไปส่งในเมืองซึ่งอยู่ภายใต้การครอบครองของรัสเซียหรือว่ากลุ่มแบ่งแยกดินแดนนะครับโดยประธานาธิบดียูเครนรับปากว่าตนได้รับการรับรองจากสหประชาชาติว่าจะนำตัวพวกเขาไปส่งที่เมืองที่รัฐบาลยูเครนปกครองอยู่ครับ
ก็ยังเป็นประเด็นที่น่าติดตามนะคะ เพราะว่าหนึ่งในทหารของยูเครนมีรายงานออกมาด้วยนะคะว่ายังคงมีการโจมตีใส่โรงงานเหล็กอย่างต่อเนื่องในวันอาทิตย์ แม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงไปก็ตาม โดยทางผู้บัญชาการกองพันที่ สิบสอง แห่งกองกำลัง National Guard ของยูเครน เดนิชเลกาเนี่ยให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ด้วยนะคะว่ายังมีประชาชนอีกหลายร้อยคนที่ติดอยู่ในโรงงานแห่งนี้ รวมถึงมีทหารได้รับบาดเจ็บเกือบ ห้าร้อย คน แล้วก็มีศพเกลื่อนกลาดอยู่จำนวนมาก และในตอนนี้นะคะ มีรายงานด้วยว่ามีเด็กอีกหลายสิบคนที่ยังติดอยู่ในหลุมหลบภัยภายใต้โรงงานแห่งนั้นด้วยนะคะ
อืม ครับ
จากสถานการณ์ในยูเครนนะคะ ไปดูประเด็นพิพาทระหว่างอิสราเอลกับรัสเซียกันต่อนะคะ ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันไป เพราะว่าเมื่อวันจันทร์อิสราเอลก็กล่าวโจมตีรัสเซียอย่างรุนแรงเลยนะคะ สืบเนื่องจากคำกล่าวของรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเกี่ยวกับประเด็นลัทธินาซีแล้วก็แนวคิดต่อต้านยิว รวมถึงการกล่าวอ้างว่าอดอล์ฟฮิตเลอร์นั้นเป็นยิว โดยเรื่องราวมีอยู่ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียนะคะได้ตอบคำถามกับสื่ออิตาลีเรื่องการบุกรุกยูเครน ซึ่งทางรัสเซียนั้นอ้างว่าเป็นการทำลายอิทธิพลของนาซีในยูเครน โดยรัฐมนตรีเซอร์เกย์ ลาฟรอฟแห่งรัสเซียเนี่ยบอกว่ายูเครนอาจจะยังคงมีองค์ประกอบของความเป็นนาซีอยู่ แม้ว่ามีบุคคลสำคัญของยูเครนรวมถึงประธานาธิบดีต่างเป็นชาวยิว นอกจากนี้รัฐมนตรีลาฟรอฟยังบอกด้วยนะคะว่าโดยเขาบอกเป็นภาษารัสเซีย แล้วก็มีการแปลเป็นภาษาอิตาลีว่าฮิตเลอร์ก็ยังมีเชื้อสายยิว ดังนั้นเรื่องนี้ไม่มีความสำคัญแต่อย่างใดค่ะ
อืม ครับประเด็นดังกล่าวก็ทำให้อิสราเอลเรียกตัวเอกอัครราชทูตรัสเซียมาประท้วงคำพูดดังกล่าวทันที เพราะการที่รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียกล่าวหาว่าชาวยิวก่อเหตุสังหารล้างฆ่าเผ่าพันธุ์ชาวยิวด้วยกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลยังเรียกร้องให้เครมลินออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการด้วย ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลยาอีลาปิดกล่าวว่าคำพูดของรัฐมนตรีลาฟรอฟในครั้งนี้เขาบอกตามคำพูดนะครับไม่สามารถให้อภัยได้น่าอับอายและมีความผิดพลาดอย่างเลวร้ายในเชิงประวัติศาสตร์และว่าชาวยิวไม่เคยสังหารล้างเผ่าพันธุ์กันเองในสงครามครั้งที่โลกครั้งที่สองนะครับ จากประเด็นข้อพิพาทระหว่างรัสเซียกับอิสราเอลมาดูประเด็นเพื่อนบ้านอีกแห่งหนึ่งเพื่อนบ้านในทวีปเดียวกันนะครับคือการที่ยูเครนเนี่ยสามารถจมเรือรบหลักของมอสคาวาของกองเรือรัสเซียลงสู่ก้นทะเลดำเมื่อเร็วนี้มีการส่งสัญญาณถึงความสำคัญของประเทศตุรกีว่าที่ทำให้รัฐบาลอังการาเนี่ยเริ่มมีความได้เปรียบเหนือรัฐบาลมอสโกแล้วนะครับเรื่องนี้ก็คุณจนินทร์
ค่ะ อืม
ภักดีธรรมผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ไทยนำรายละเอียดจากผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ดอเรียน โจนส์มานำเสนอครับ
มอสควาเรือรบหลักในกองเรือรัสเซียในทะเลดำที่แล่นผ่านช่องแคบบอสฟอรัสเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อเข้าโจมตียูเครนกลายเป็นความทรงจำในอดีตเพราะเรือลำดังกล่าวเป็นหนึ่งของเรือสำคัญหลายๆลำที่หน่วยนาวิกโยธินรัสเซียสูญเสียไปในสงครามยูเครนขณะนี้รัสเซียกำลังประสบปัญหาการนำเรือเข้ามาสับเปลี่ยนเพื่อคงความแข็งแกร่งของทัพนาวิกโยธินเนื่องจากรัฐบาลตุรกีประกาศใช้อนุสัญญามองทรอสเพื่อปิดน่านน้ำและไม่อนุญาตให้เรือรบของรัสเซียแล่นผ่านจุดยุทธศาสตร์บริเวณทะเลดำเพื่อเข้าไปถึงยูเครนค่ะ
Turkey closed the Turkish straits, uh, both Dardanelles and Bosphorus, uh, for the Russian naval transit.
ยอรุกอิกชีกนักวิเคราะห์แห่งสถาบันวิจัย The Middle East Institute ในกรุงวอชิงตันชี้ว่าตุรกีปิดช่องแคบทั้งสองทั้งบอสฟอรัสและดาดาเนลเพื่อสกัดเรือรบรัสเซียจึงทำให้รัสเซียไม่สามารถเอาเรือรบใหม่ๆเข้าไปเสริมทัพได้ค่ะและจำต้องใช้เรือเก่าๆของกองเรือที่ยังเหลือและแล่นอยู่ในทะเลดำเพื่อไปสู้กับยูเครนเท่านั้น นอกจากนี้หุ่นยนต์โดรนที่ประกอบในประเทศตุรกีที่ทหารยูเครนใช้โจมตีกองกำลังรัสเซียทางอากาศอย่างหนักหน่วงนั้นยังถือเป็นการสกัดความสามารถในการเอาชนะสงครามของรัสเซียอีกทางหนึ่งด้วยอย่างไรเสียเดมิทรี เพรสคอฟโฆษกรัฐบาลทำเนียบเครมลินเลือกที่จะไม่ตำหนิตุรกีพร้อมยืนยันว่าความสัมพันธ์ของสองประเทศอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยมและประธานาธิบดีตุรกีเรยิปเทยิปเออร์วานได้มีการสนทนากับผู้นำรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินผ่านทางโทรศัพท์เพื่อลดความตึงเครียดและไกล่เกลี่ยสถานการณ์สงครามแล้วด้วย
Russia maybe doesn't want to isolate Turkey as a As a potential uh, mediator and as one of the few remaining
ทางด้านแซมมัวเบนเนตนักวิเคราะห์ผู้ศึกษาประเทศรัสเซียของสถาบัน ซี เอ็น เอ ในสหรัฐ อธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่า รัสเซียไม่ต้องการให้ตุรกีตีตัวออกห่างจากการรับบทบาทเป็นผู้ไกล่เกลี่ย และตุรกีนั้นยังเป็นเพียงไม่กี่ประเทศที่เหลืออยู่ในตอนนี้ที่พร้อมจะประสานงานและปฏิบัติกับรัสเซียในระดับที่เกือบจะเท่าเทียมกัน ท่ามกลางมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจและการต่อต้านรัสเซียจากนานาชาติหากมองย้อนไปในอดีต รัสเซียมักใช้ความแข็งแกร่งและการประจำการของกองกำลังทหารในประเทศซีเรียเพื่อข่มตุรกี และขู่ว่าจะทำการผลักดันให้ผู้ลี้ภัยสงครามในภูมิภาคดังกล่าวไหลหลั่งไปยังตุรกี แต่สงครามรัสเซียยูเครนที่กำลังร้อนระอุนั้นกำลังกลายมาเป็นไพ่ใบใหม่ที่ค่อยๆปรับเปลี่ยนดุลในความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้แล้ว
So Turkey has a stronger hand now towards Russia. Uh, Russians have ways of signaling displeasure to
อาสลิส ไอดินทบาส
when uh, they
นักวิเคราะห์จากสมาคม European Council on Foreign Relations กล่าวว่าตุรกีมีไพ่ที่เหนือกว่ารัสเซียแล้วในตอนนี้
didn't like Turkey's actions sales to Ukraine by way of bombing targets in Syria.
ในอดีตนั้น รัสเซียมีวิธีการแสดงความไม่พอใจต่อตุรกี เช่นการทิ้งระเบิดในบางจุดในซีเรีย หรือการทำสิ่งต่างๆในประเทศลิเบีย แต่ตอนนี้มันยากที่รัสเซียจะข่มขู่ด้วยวิธีข้างต้น เพราะเครมลินต้องการให้ตุรกีคงสถานะความสัมพันธ์ที่กึ่งๆเป็นกลางอยู่ซ้ำตุรกียังช่วยพยุงเศรษฐกิจรัสเซียได้ และเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางการขนส่งสิ่งต่างๆอีกด้วย ดังนั้นการสัญจรของเรือรัสเซียไปมาอย่างอิสระในช่องแคบของตุรกี ซึ่งได้กลายเป็นอดีตไปแล้วนั้น ไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบต่อความแข็งแกร่งของทางกองเรือรัสเซีย แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ ที่ค่อยๆปรับลดความไม่เท่าเทียมกัน ระหว่างรัสเซียและตุรกีด้วยค่ะ จนินภักดีธรรม วี โอ เอ ภาคภาษาไทยรายงาน
ขอบคุณครับคุณจนิน ไปกันที่อิตาลีกันบ้างครับ ที่นครวาติกันสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ทรงกล่าวยกย่องผู้สื่อข่าวที่เสียชีวิตและถูกคุมขังระหว่างปฏิบัติหน้าที่ทั่วโลก ในฐานะผู้ปกป้องเสรีภาพสื่อด้วยการรายงานสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกว่าเป็นความบอบช้ำของมวลมนุษยชาติด้วยความกล้าหาญครับโดยระหว่างที่ทรงมีพระดำรัสประจำสัปดาห์ต่อผู้ที่มาชุมนุมที่ลานจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเตือนว่าวันที่ สาม พฤษภาคมนี้ คือวันเสรีภาพสื่อมวลชนตามที่สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติประกาศไว้ และทรงไว้อาลัยแก่ผู้สื่อข่าวที่สละชีวิตเพื่อดำรงไว้ซึ่งสิทธิแห่งเสรีภาพนี้ครับ พระดำรัสของโป๊ปฟรานซิสในครั้งนี้อ้างถึงสถิติที่ชี้ว่ามีผู้สื่อข่าว สี่สิบเจ็ด ชีวิตเสียชีวิตลงและกว่า สามร้อยห้าสิบ คนที่ถูกจับกุมในช่วงปีที่ผ่านมานะครับตัวเลขดังกล่าวนี้เป็นสถิติที่ลดลงจากที่องค์กรยูเนสโกรายงานเมื่อต้นปีนี้ว่ามีผู้สื่อข่าวและเจ้าหน้าที่สื่อรวมกัน ห้าสิบห้า รายถูกสังหารเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
ค่ะจากสถานการณ์เกี่ยวกับ ความเป็นไปของผู้สื่อข่าวในภาวะสงครามนะคะ ไปที่ประเด็นของไทยกับญี่ปุ่นกันดีกว่า ซึ่งก็ต้องติดตามกันนะคะ ทางสำนักข่าวรอยเตอร์ค่ะรายงานว่านายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นฟูมิโอะคิชิดะและนายกรัฐมนตรีของไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาร่วมประกาศข้อตกลงด้านการทหารฉบับใหม่ในวันจันทร์นะคะคุณนพรัตน์
ครับ
รวมถึงแผนยกระดับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ ขณะที่ผู้นำญี่ปุ่นได้เยือนกรุงเทพซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางสุดท้ายในการเยือนสามประเทศในแถบอาเซียนนะคะข้อตกลงดังกล่าวนั้นรวมถึงการจัดส่งยุทธภัณฑ์และเทคโนโลยีด้านการทหารจากญี่ปุ่นมายังประเทศไทยซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกองทัพขนาดใหญ่ที่สุดและมีอาวุธยุทโธปกรณ์มากที่สุดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็มีความสัมพันธ์ด้านการทหารที่มีมาอย่างยาวนานกับสหรัฐด้วยอย่างไรก็ตามทางรอยเตอร์ยังระบุนะคะว่ายังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดของข้อตกลงระหว่างญี่ปุ่นกับไทยในตอนนี้ค่ะ
ครับขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้อ่านแถลงการร่วมกับนายกรัฐมนตรีฟูมิโอคิชิดะโดยระบุครับว่าข้อตกลงนี้จะช่วยยกระดับการป้องกันประเทศและสนับสนุนการลงทุนจากญี่ปุ่นในด้านนี้ซึ่งถือเป็นเป้าหมายสำคัญของไทยครับนอกจากนี้มีการหารือเรื่องการปรับปรุงห่วงโซ่อุปทานสินค้าต่างๆและการจัดทำร่างความเป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจกับญี่ปุ่นเป็นเวลาห้าปีด้วยครับ
ค่ะมาปิดท้ายช่วงนี้กันด้วยสถานการณ์โควิดกันสักหน่อยนะคะคุณนพรัตน์เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่นครเซี่ยงไฮ้ก็รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบแปดรายซึ่งอยู่นอกพื้นที่ที่มีการล็อกดาวน์อย่างเข้มงวดนะคะก็เป็นประเด็นที่น่าติดตามถึงความถดถอยในความพยายามควบคุมการระบาดของโควิดที่ศูนย์กลางการเงินการค้าของจีนและตอนนี้ประชาชนในพื้นที่ก็เริ่มออกมาแสดงความไม่พอใจกันแล้วเพราะว่าล็อกดาวน์กันมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้วนะคะคุณนพรัตน์
ครับ อืมครับในวันจันทร์นะครับทางการเซี่ยงไฮ้มีการระบุครับว่ามีการสืบสวนเจ้าหน้าที่ห้าคนหลังจากที่มีวิดีโอถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์แสดงให้เห็นว่ามีผู้สูงอายุคนหนึ่งที่สถานดูแลคนชราถูกนำใส่ถุงเก็บศพออกมาเพื่อไปส่งสถานที่บรรจุศพทั้งที่ยังมีลมหายใจอยู่นะครับ ในส่วนของตัวเลขทั่วๆไปนะครับรายงานบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในเซี่ยงไฮ้ลดลงมาอยู่ที่ระดับ หกพันแปดร้อยสี่ คนในวันอาทิตย์จากระดับกว่า สองหมื่น คนเมื่อเดือนที่แล้วขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตลดลงจากระดับ สามสิบแปด คนเป็น สามสิบสอง คนในวันอาทิตย์ด้วยนะครับ ขณะนี้ทุกท่านกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะครับ ครับมาติดตามประเด็นข่าวธุรกิจกันบ้างครับนักวิเคราะห์จากบริษัท เจ พี Morgan ประกาศปรับลดน้ำหนักความน่าลงทุนให้หุ้นไทยในวันจันทร์นะครับจากกรณีการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เป็นไปอย่างล่าช้าอันเป็นผลมาจากอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงและการระบาดระลอกใหม่ของเชื้อโคโรนาไวรัสในประเทศจีนตามรายงานข่าวของรอยเตอร์นะครับโดย เจ พี Morgan ระบุว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยนั้นเผชิญแรงต้านอย่างมากมายในช่วงที่ผ่านมาทั้งภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงไปทั่วโลกความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่อ่อนตัวลงและความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศจนทำให้ต้องปรับน้ำหนักความน่าลงทุนของหุ้นไทยลงจาก overweight หรือเพิ่มน้ำหนักการลงทุนเป็น neutral หรือคงน้ำหนักการลงทุนไว้นะครับอันนี้ก็เป็น รายงานของเศรษฐกิจในเมืองไทยที่ต้องจับตากันต่อเนื่องนะครับ
มาติดตามบริษัทใหญ่อย่าง Apple กันบ้าง เพราะว่าตอนนี้สหภาพยุโรปนะคะก็ออกมากล่าวหา Apple เมื่อวันจันทร์นะคะว่าทำให้ระบบ Apple Pay มีอิทธิพลในตลาดมากไปซะจนกดดันให้บริษัทอื่นไม่สามารถแข่งขันในธุรกิจเทคโนโลยีชำระเงินในภูมิภาคยุโรปได้นะคะ โดยคณะกรรมาธิการยุโรปด้านการแข่งขันก็บอกว่า Apple เนี่ยสร้างระบบนิเวศแบบปิดให้กับอุปกรณ์และระบบปฏิบัติการ iOS โดยควบคุมทางเข้าออกและการเข้าถึงผู้บริโภคผ่านอุปกรณ์ของ Apple นอกจากนี้นะคะการดำเนินการธุรกิจตามแบบของ Apple ก็มีผลกระทบในการกีดกันคู่แข่งอื่นๆ ทำให้เกิดการลดลงของนวัตกรรมใหม่ๆและตัวเลือกของระบบกระเป๋าเงินดิจิทัลสำหรับผู้ใช้งาน iPhone ก็ลดน้อยลงไปด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนออกมาว่าจะมีแผนลงโทษสั่งปรับบริษัท Apple อย่างไรหรือไม่ค่ะ
ครับเสริมนิดนึงนะครับทาง Apple ก็บอกว่ามีความร่วมมือยินดีนะครับที่จะให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการยุโรปในการสืบสวนครั้งนี้เพราะบอกว่าอยากจะให้ผู้บริโภคบริโภคในยุโรปเนี่ยสามารถเข้าถึงการเลือก
อืม ค่ะ
การใช้ระบบชำระเงินอื่นๆได้อย่างปลอดภัยก็ต้องดูว่าการสืบสวนจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ
ค่ะ
นี้ก็มาดูเรื่องของการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดทรัพย์สหรัฐในวันจันทร์กันบ้างครับวันนี้เขียวยกแผงนะครับเริ่มต้นที่ดัชนีดาวโจนส์เพิ่มขึ้น แปดสิบสี่ จุดหรือ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะปิดที่ สามหมื่นสามพันหกสิบเอ็ด จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น สองร้อยหนึ่ง จุดหรือกว่า หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบหก จุด เอส แอนด์ พี ปรับขึ้นบ้างนะครับ ยี่สิบสาม จุดหรือประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า จุดแต่ราคาทองคำวันนี้มีการซื้อขายลดลงครับ สองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสองดอลลาร์สี่สิบเซนต์ต่อออนซ์นะครับ จากช่วงของข่าวเศรษฐกิจธุรกิจเรามาดูเรื่องช่วงคำในข่าววันนี้กันบ้างนะครับงาน เมท กาลาที่เทียบเท่ากับเวทีออสการ์แห่งวงการแฟชั่นได้กลับมาจัดกันอีกครั้งเป็นปกติหลังจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า คลี่คลายลงมาแล้วยกเวทีพื้นที่นี้ให้กับคุณนิติการที่ติดตามอย่างใกล้ชิดมานำเสนอครับ
ค่ะพาดหัวข่าวของ เอ พี ระบุว่า Met Gala Fashion's Biggest Night Returns to May Purge หมายความว่า Met Gala ค่ำคืนยิ่งใหญ่แห่งวงการแฟชั่นได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งในเดือนพฤษภาคมนะคะ โดยมีการปักหมุดตามปฏิทินเดิมในวันจันทร์แรกของเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ คุณนพรัตน์
ครับ
พร้อมด้วยเหล่าคนดังระดับแนวหน้ากว่า สี่ร้อย ชีวิตที่มาร่วมงาน แต่ก็ถือว่ายังไม่ถึงระดับช่วงก่อนโควิดระบาดที่ตอนนั้นเนี่ยมีคนดังราว หกร้อย คนที่จะได้รับเทียบเชิญให้ร่วมงานใหญ่นี้นะคะ แปด ปีที่แล้วเนี่ยมีการจัดงานไปแล้ว แต่ว่าเป็นงานเล็กๆ ระดมทุนไปได้ สิบหกล้านสี่แสนดอลลาร์เมื่อปีก่อน ก่อนที่จะกลับมาจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ สอง พฤษภาคมนี้นะคะ หลังสถานการณ์โควิดคลี่คลาย แต่ว่าการจะได้ไปนั่งร่วมงาน เมท กาลาเนี่ยต้องใช้เงินพอสมควรนะ เพราะว่า
อืม
เริ่มต้นเนี่ย สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ก็คือประมาณ หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อที่นั่ง แต่ว่าบางครั้งเหล่าคนดังเหล่าเซเลบก็จะได้ร่วมงานโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ก็คือได้สปอนเซอร์จากดีไซเนอร์แบรนด์ดังเข้าไปร่วมงานนี้ แล้วก็มีการกำหนด dress code สำหรับงานแต่ละปีด้วย แต่ก็แน่นอนบรรดาคนดังก็อยากจะขอนอกกรอบบ้าง อยากจะสร้างการจดจำในงานนี้กันอยู่บ่อยครั้งนะคะ ก็ต้องติดตามค่ำคืนนี้ว่าจะตระการตากันขนาดไหนนะคะ และคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า A-listers จากเนื้อหาในข่าวนี้ที่ว่า pre-pandemic about six hundred A-listers from fashion, sports, music, film, T V, technology and beyond were invited หมายความว่าช่วงก่อนการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า มีบรรดาคนดังระดับแถวหน้าราว หกร้อย คนจากวงการแฟชั่น กีฬา ดนตรี ภาพยนตร์ โทรทัศน์ เทคโนโลยี และวงการอื่นๆ ได้รับการเทียบเชิญมาร่วมงานนี้นะคะ คำว่า A-listers ในข่าวนี้นั้นหมายถึงคนดังระดับแนวหน้า อยู่ในรายชื่อแขกที่ได้รับเชิญ ซึ่งเทียบได้กับคนมีชื่อเสียงระดับเกรด A ถือว่าใช้คำเก๋ๆแทนคำว่า วี ไอ พี นั่นเองนะคะคุณนพรัตน์
อืมครับ
ทีนี้เรามาดูคำว่า list กันบ้าง เป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยานะคะ ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่ารายชื่อค่ะ ไปดูบทสนทนาที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตใครหลายคนนะคะ ระหว่างแม็กกี้กับเลขาหน้าห้องคุณหมอกันค่ะ ตัวอย่างเช่น
ครับแม็กกี้พูดนะครับ Hi, I have an appointment with Doctor Peterson at ten a m หมายความว่า สวัสดีครับ ผมมีนัดกับคุณหมอพีเตอร์สันตอน สิบ โมงนะครับ
Sorry, your name isn't on the list for today. Your appointment is actually on Wednesday. หมายความว่าเลขาตอบมาว่าขอโทษนะคะ ชื่อของคุณไม่ได้อยู่ในรายชื่อสำหรับวันนี้ค่ะ จริงๆแล้วคุณมีนัดกับคุณหมอวันพุธนะคะ ก็เป็นความปวดใจในการไปผิดวันนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะมาต่อกันที่คำว่า list ที่เป็นคำกริยานั้นจะแปลว่าทำรายชื่อค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, where did you save the names of the wedding guests we listed last night? หมายความว่าที่รักคุณเก็บบันทึกชื่อแขกงานแต่งที่เราทำรายชื่อเมื่อคืนไว้ที่ไหนน่ะ มาต่อกันที่สำนวนที่เราอาจจะคุ้นเคยกันนะคะ ก็คือ a bucket list แปลว่าบรรดาสิ่งที่ต้องการทำในชีวิตนี้ ประมาณว่ารายการสิ่งที่อยากจะทำก่อนตายก่อนสิ้นลมไปนะคะ
อืม
ไปดูตัวอย่างการใช้ในบทสนทนาของเราสองคนกันค่ะ ตัวอย่างเช่น
เช่น What is the first thing in your bucket list? ผมพูดว่า อะไรคือสิ่งที่อยากทำที่สุดในรายการของสิ่งที่อยากทำในชีวิตนี้เหรอครับ
I want to summit the Everest หมายความว่าฉันอยากจะพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ค่ะ นอกจากคำว่า a bucket list ยังมีคำที่คล้ายกันนะคะ ก็คือคำว่า a wish list เหมือนกับคำคมส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ จากเควินควาน นักเขียนเจ้าของผลงาน Crazy Rich Asian ซึ่งเราก็ดูวนไปหลายรอบแล้วนะคะ
อืม
ซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า One of the dreams on my wish list is to spend more time in Thailand หมายความว่าหนึ่งในความฝันที่ฉันปรารถนาคือการใช้เวลามากกว่านี้ในประเทศไทย แล้วคุณนพรัตน์มี a wish list หรือ a bucket list อะไรบ้างคะตอนนี้
จะบอกใครไม่มีก็คงแปลกนะครับ ผมก็มีรายรายชื่อยาวเหยียดนะครับ แต่เอาให้อัพเทรนด์ที่สุดวันนี้คืออยากไป เมท กาลา นะครับ wish list นี่
ตัดชุดรอแล้ว
เออชุดต้องไปต้องไปสั่งสักแบรนด์หนึ่งนะครับที่เขายอมสปอนเซอร์ให้อย่างที่ได้เขาบอกแล้วเชิญเราไม่ต้องเสีย สามหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ แต่ก็เป็น wish list ที่ถ้าได้จะมารายงานให้ฟังนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับอัปเดตข่าวน่าสนใจจากวงการแฟชั่นอเมริกา และคำศัพท์น่าสนใจทั้งหมดนะครับ ทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานของเราที่เรานำเสนอไปแล้ว และอื่นๆมากมายนะครับ จากเว็บไซต์ของเรา วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และอย่าลืมติดตามเราผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter และ YouTube VOA Thai ได้ตลอดเวลานะครับ และปิดท้ายในวันนี้ครับ คือสิ่งมีชีวิตในโลกไม่ว่าเล็กหรือใหญ่นะ คุณนิติการก็ต่างหนีไม่พ้น
ค่ะ
ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกที่เปลี่ยนแปลงไป และแมลงซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญไม่น้อยต่อระบบการผลิตอาหารให้กับมนุษย์ก็กำลังประสบปัญหาอย่างนั้นด้วยจนมีวิกฤตที่น่าห่วงมาก เพราะฝีมือคนเราทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายกว่าของใครๆอีก งานนี้ต้องไปฟังจากคุณคมสันศรีธนวิบูลชัยที่มีรายงานเรื่องนี้มานำเสนอกันครับ
ครับจากการศึกษาครั้งใหม่พบว่าสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงพร้อมด้วยการสูญเสียถิ่นฐานตามธรรมชาติอันเป็นผลมาจากการเกษตรขนาดใหญ่กำลังทำให้ประชากรแมลงทั่วโลกมีจำนวนที่ลดลงและที่สำคัญนะครับปัจจัยทั้งสองต่างเสริมสร้างความเสียหายซึ่งกันและกันจนทำให้ทุกอย่างนั้นย่ำแย่มากกว่าเดิม สำหรับคนทั่วไปครับแมลงอาจจะเป็นสิ่งที่สร้างความรำคาญใจแต่พวกมันก็มีบทบาทที่สำคัญในการผสมพันธุ์เกสรช่วยทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ขณะที่แมลงจำพวกผีเสื้อและก็หิ่งห้อยต่างก็มีความสวยงามตามธรรมชาติ ทั้งนี้นักวิทยาศาสตร์พบว่าแมลงมีจำนวนและก็ความหลากหลายทางสายพันธุ์ที่ลดลงอย่างมากโดยเชื่อว่ามีสาเหตุนับพันนะครับที่ทำให้แมลงนั้นตายลงอย่างช้าๆซึ่งรวมถึงการใช้ยาฆ่าแมลงและก็มลพิษชนิดที่ไม่รุนแรง การค้นคว้าที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Wednesday ที่ศึกษาแมลงจำนวนมากกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ตัวอย่างจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน สายพันธุ์พบนะครับว่าปัจจัยอย่างเช่นการทำเกษตรกรรมขนาดใหญ่ในระบบพืชเชิงเดี่ยวที่ไม่มีความหลากหลายทำให้เหล่าแมลงต้องขาดอาหารและก็สูญเสียถิ่นที่อยู่ขณะที่ปัจจัยอย่างอุณหภูมิของโลกที่เพิ่มสูงขึ้นยิ่งทำให้ผลกระทบดังกล่าวรุนแรงจนเหล่าแมลงนะครับต้องเผชิญกับหายนะด้านจำนวนประชากร สองปัจจัยที่กล่าวมาเบื้องต้นเสริมสร้างซึ่งกันและกันจนทำให้แต่ละปัญหานั้นขยายตัวมากขึ้นโดยราวครึ่งหนึ่งของกรณีศึกษาชี้นะครับว่าคู่ปัจจัยนี้ทำให้จำนวนประชากรแมลงลดลงและมากกว่าหนึ่งในสี่ของตัวอย่างระบุว่าสาเหตุดังกล่าวทำให้ความหลากหลายทางสายพันธุ์ของแมลงมีความด้อยลง ชาร์ลอต อูเวดนักนิเวศวิทยาจากมหาวิทยาลัย University College of London และเป็นผู้เขียนรายงานการศึกษากล่าวว่าเรารู้ว่าแมลงกำลังถูกคุกคามและมนุษย์เรากำลังต้องรับมือกับผลกระทบที่มากกว่า เธอยืนยันนะครับว่าเมื่อทั้งสองสิ่งเกิดขึ้นร่วมกันทั้งการสูญเสียถิ่นฐานตามธรรมชาติและอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นทำให้ผลลัพธ์ยิ่งเลวร้ายกว่าเดิม อูเวยังบอกอีกนะครับว่าถ้าเกิดเราพิจารณาสองปัจจัยนี้แยกออกจากกันจะทำให้เรานั้นมองปัญหาภาพรวมที่คลาดเคลื่อนยกตัวอย่างเช่นการเกษตรที่เพาะปลูกพืชเชิงเดี่ยวในพื้นที่ขนาดใหญ่มักที่จะทำให้ขาดร่มเงาและอุณหภูมิในบริเวณนั้นสูงขึ้นอีกทั้งเมื่อเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นพร้อมๆกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงประชากรแมลงที่มักจะอพยพขึ้นทางทิศเหนือเพื่อที่จะหลบร้อนต้องประสบปัญหาขาดแหล่งพักพิง กรณีดังกล่าวนะครับเป็นปัญหาที่หนักเป็นพิเศษในบางพื้นที่ของบางประเทศอย่างเช่นอินโดนีเซียและก็บราซิลที่ประสบวิกฤตป่าไม้ถูกรุกล้ำและอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าจุดอื่นของโลก ทางด้านเดวิดแวกเนอร์ผู้ชำนาญด้านกีฏวิทยาจากมหาวิทยาลัย University of Connecticut เขามองว่าการศึกษาที่ตีพิมพ์ในครั้งนี้มีความน่าเชื่อถือเพราะเป็นการศึกษาจากตัวอย่างของแมลงที่หลากหลายจากทั่วโลกและยังอธิบายครับว่านี่เป็นการศึกษาชิ้นแรกที่เชื่อมโยงสองปัจจัยที่กำลังทำร้ายแมลงทั้งเรื่องของการเกษตรเชิงอุตสาหกรรมและสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเข้าด้วยกัน รายงานของกระทรวงเกษตรสหรัฐระบุนะครับว่าอาหารของมนุษย์ราวหนึ่งในสามเกิดจากการผสมเกสรที่มีแมลงเกี่ยวพัน ส่วนรายงานด้านวิทยาศาสตร์จากองค์การสหประชาชาติในปี สองพันสิบหก ชี้ว่า สองในห้า ของสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตไร้สันหลังที่ทำหน้าที่ผสมเกสรอย่างเช่นผึ้งและก็ผีเสื้อกำลังอยู่ในสถานะที่เข้าใกล้การสูญพันธุ์
Let us see some insects with six legs and two antennae. Let us see some
ผมคมสันศรีธนวิบุญชัย
insects crawling and flying around.
วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสันและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Voice of America,
ค่ะ
Washington.
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณนีธิการค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเป็นความฝันที่ต้องการให้แมลงไม่สูญพันธุ์ก็จะเป็นความฝันที่คิดได้เร็วๆนะ คุณนีธิการจะได้มีแมลงมาเป็นเป็นผู้เชื่อมโยงให้เกิดการผสมพันธุ์ <laughs> ผสมเกสรดอกไม้และได้สิ่งแวดล้อมที่ดีๆสวยงามให้กับเรานะคะ
เป็น bucket list ที่ เอ่อ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆเลยค่ะ คุณธีรรัตน์ คือไม่ต้องใช้สปอนเซอร์เลยนะคะ เริ่มได้ที่ตัวเราเลยค่ะ
ไม่ อันนี้ว่าคุณนพรัตน์เหรอคะ
อุ๊ย
อุ๊ย
ที่ต้องไปใช้สปอนเซอร์แบรนด์เนม
อุ๊ย เออ งั้นผมยอมรับ
คุณนพรัตน์เขาเขามีสปอนเซอร์รออยู่แล้วค่ะแต่ไม่เปิดเผย
ผมต้องใช้ครับ โอ้ <chuckles>
อ๋อ
ตัวตนค่ะ <chuckles>
อ๋อเหรอคะ อุ๊ย ทำไมเกิดมาโชคดีจริงเลย ตกลงเป็น เป็นชุดแบบไหนนะ แล้วใครสปอนเซอร์นะคะ
เขาใช้โฆษณาไหมครับ tie-in แบบรายการ ผมว่าผมใส่ของ Versace คงจะดีนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเออใช่ใช่
โอ้
<chuckles>
<chuckles>
เดี๋ยวเขาคิด คิดเงินเรา
เขาคิดตังค์เราล่วงหน้าแล้ว
แล้วก็สัมพันธ์กับคนที่คุยด้วย
เรายังดังไม่พอครับถ้าเขาเขาเขา
ใช่คิดคิดไปหรือยังคะ
เขาคิดตังค์ก็คงเพราะว่าเราดังไม่พอ เดี๋ยว ด เอาไว้ถ้ามีโอกาสดังแล้วเดี๋ยวเขาคงให้อะครับ <chuckles>
ใช่ ใช่ค่ะ ก็นี่ นี่เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะ ในโลกของสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ขณะที่ตอนนี้สิ่งที่มันไม่ปกติ เช่นการล็อกดาวน์ในบางพื้นที่ที่นานเกินไป หรือชีวิตที่ไม่ปกติ แต่การ การกลับมาของโควิด สิบเก้า ในบางพื้นที่ก็น่าสนใจแม้จะไม่รุนแรง แต่ก็กระทบกับวิถีชีวิตอยู่ในระดับหนึ่งใช่ไหมคุณนพรัตน์ตอนนี้
อย่างมากเลยครับ เพราะว่ามัน สอง ปีกว่าแล้ว คนที่ถูก เอ่อ บีบให้อยู่ในกรอบกรอบหนึ่งเนี่ย เขาคงมีความระดับความอดทนที่คงหมดลงแล้วนะครับ ส่วนคนที่มีโอกาสได้รับ เอ่อ การผ่อนคลายมาตรการก็คงจะถือเป็นข่าวดี แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะแบบต้องแบบเลิก อ่า ฮะ อ่า นะ การ์ดตกนะครับ ยังไงก็ทุกคนก็ยังต้องระวังกันอยู่ดี จนกว่าที่มันจะเกือบปกติกว่าที่ <chuckles> ที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้การใส่หน้ากากในอาคารอย่างใน ดี ซี เนี่ยยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ
เขาไม่ได้ยก ไม่ได้บังคับแล้วนะครับสมัย นี้ คือในอเมริกานี่แทบไม่เหลือที่ไหนแล้ว ยกเว้นในสถานศึกษาบางที่ที่ ที่รายงานข่าวไปนะครับ แต่อย่างในอาคารทั่วไปเนี่ย มันเป็น มันเป็นนโยบายส่วนบุคคลจริง อย่างเช่น ถ้าเกิดออฟฟิศไหนเขาอยากจะบังคับก็บังคับได้ แต่ว่ากฎหมายไม่ได้บังคับแล้วว่าต้องใส่นะครับ อย่างเรานี่คือถือว่าเป็นตัวเลือกของเราเองว่าเราจะไม่ใส่นะครับ เอ๊ย เราจะไม่ถอดพูดผิด ไม่ใช่ใส่
แหมตัวเลขแบบอิสระมากตั้งใจจะไม่ใส่แต่จะไม่ต้องใส่
อืม
แต่ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยนะ นี่เป็น เป็นแนวทางที่เรามองว่ามันปลอดภัยสำหรับเรา แล้วก็เราก็ทำ ไม่มีใครว่าแต่ใครอยากจะอิสระเสรีไม่ใส่ก็
ใช่ครับ
ก็เรื่องของเขา ถ้าเขามั่นใจว่าชีวิตเขาเดินต่อไปได้อย่างมีความสุขถูกไหมคะ
อืม ถูกต้องครับ
ค่ะเอาละค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆจาก วี โอ เอ นำโดยคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลและคุณนิติการกำลังวันรวมถึงทีมงานนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และดิฉันจะกลับมา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ